ฮ้อนบ่
โอ้ย ซ้ำเอาบักพร้าวมาขายสวนเนาะแม่เนาะ <laughs> มีตั้งแต่หมอลำบ้านหมอลำค่ะค่ะแน่เมื่อนี้ลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นหมอลำหน่อยเรียนมาใหม่ๆพี่น้องไม่แต่ไม่แท้ๆเรียนแล้วกะจังมาเมื่อนี้ค่ะมาขอเป็นลูกในบ้านขอเป็นบ้านในกระถางนำพี่น้องบ้านน้องกรุงของเฮาอีกจักคนหนึ่งก็แล้วกันมาซอยงานนี้พอเมื่อนี้ คันคันลูกสิเอิ้นคันลูกสิเอิ้นอ้ายมันก็เบิ่งจังใดอยู่เนาะ
เอิ้น เอิ้นพี่
เอิ้นอ้ายตี
เอิ้นพี่ เอิ้นพี่ซะเป็นหยัง เออ เออ เออเชื่อแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวเบิ่งหน้านี่มันเป็นตาป่าอยู่บ่เด้อ
หาเติมหาเติม
เอิ้นปู่โลด
ฮะ
เอิ้นปู่โลด
เอิ้นพูดตี
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะไปไปลูก
อ่าขึ้นห่านสูงลงห่านต่ำพี่น้องเป็นรักธรรมดามาหลงมาล่ำค่ะขอยกเซเก่า เอาใส่หัวไว้สักเกินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ละนอ
โลโลโลสองสามสี่โล
เอาละให้นี่ละว่าสาธุสาธุ
โลสองสามสี่
สาธุกุกุสันโธ อันนี้เสียงดีกว่าบ่ โกนาคามโนกัสโปโคตโม แล้วเพิ่นว่าสีสี สีอริยเมตรโยพระเจ้าเทวาเทโว รามพุทโธพระเจ้านฤโห สาธุเด้อพระเจ้ายี่สิบแปดพระองค์จงมาปกมาบังจงมากัง มาเลื่อม ย้ำลำ รอง ละนอ พระคุณเอ่ย แม่คือนางดีแท้ <laughs> เอาละนี้สิบนิ้วตั้งย่อใส่เนื้อเสียนสาธุเวียนเหลาครูใส่เนื้อหัวไว้เด้อคุณพระไตรแก้วสาพัญโยโยทรงสาธุเด้อคุณพระสงฆ์พระเจ้าให้มาคุ้มเอี่ยมลำไว้นั้นเด้อไว้ไปเบิกผู้กรรมผู้กรรมมีคุณแห่งอาจารย์ปาฏิพันธ์ไว้ขีดให้เรื่องคนบนฟ้าบนฟ้าได้ทางอดวงกาให้มนย้ำทำหามาลำวันนี้วังปีกขันแกงแจงจึงลาพี่น้องสิลงสู่บ่อนี้ในมือนี้สิลำแข่งเงาชัยในมือนี้สิลำแข่งเงาชัยผู้ใดจนก่อนลำสินำเด้อวันนี้วันนี้มันดีหรือหายหรือหายสิขอใจที่ไม่ ที่ไม่ครูฉันมีแต่งให้แต่งให้เรียนได้กะจังมาโต้โหลดนารับรองว่าบ่เสียที่โต้โหลดนารับรองว่าบ่เสียที่ครูฉันมีแมนบ่ตายขานเรียนลำนำท่านจันบุญชูคู่แต่ง นำท่านแม่อรสาคู่แต่งกำลังเขียนขีดแต้มพญาน้อยทรงก่อนดึกจังจอนก่อนไม่เบตเลดดึกจังจอนก่อนไม่เบตเลดนี่นันเดอนันเดอมีก้อนเทศก้อนเข้มตืมกันพะลงแต้มประจำกันเขาให้ฟังเอาสะก่อนสะก่อนอย่าเมื่อนอนยอดชูบาทันโหว่าดีจมจังสั่นแล้วกะจมจังสี่ จังสี่ตีว่าไรแนวยันเด้อพอ เด้อพอยันแต่คนเซลโฮว่าตัวเป็นคนเจมาขายของเล่ยังใหญ่หลายนี้ยามีตีดาบอยตนคอยว่าจังใดขอยกไว้องค์อาจเล่งโยขอยกไว้องค์อาจเล่งโยองค์พุทโธย่อยกจงมานำอยู่มาสู่คำนำก้นมนซองมาสู่คำนำก้นมนซองให้สมองผู้ขาปัญญากาเลื่อนไหล เลื่อนไหลปัญญากาเลื่อนไหลเฮ ฟ้อนใจก็ได้เด้อพอเด้อ <laughs> บ่แม่นฟ้อนจนเมื่อยหรอบอกว่าหนึ่งหัน เอาละนี่เงียบเงียบหน่อยสงัดหน่อยคุณขา เงียบเงียบหน่อยสงัดหน่อยคุณขาอย่าทำเสียงเงงงังให้นางฟังสงัดหน่อยค่อยฟังก่อนฉันเว้าสุปราณีสิได้ว่า นี่ละพอศรัทธา สุปราณีนักร้องคนได้ยองสากันแต่ก่อนนั้นไปรับหมูอยู่หลายคณะดีอยู่ดอกสถาเอ้ยดีอยู่ดอกคุณแม่เอ้ยแต่บ่สมเฮาลำเพราะว่าเงินมันละน้อยมันละหน่อยละจึงถอยมาเล่นผู้ลำสิ่งคือเก่า เออสวัสดีพวกผู้เจ้าเป็นจังไหนพี่น้องสบายบ้างแน่บ่นอเอาละฮะนี่ทุกท่านทุกท่านอย่ามีเสียงอย่ามีเฮมีห้าดาประจันพังเรื่องฟัง สำเนียงของขาสุปราณีสิได้ว่า เบตเลเฮฮากิริยาวาดก่อนเรียนได้ส่วนแต่ก่อนนั้นยังบ่คักปานใดตั้งแต่ก่อนนั้นยังบ่คักปานใดเดียวนี้ไว้ท่านยก ท่านยกเก่งเกินเข้าบางกลางทั้งลำทั้งลองบทก่อนประชันแข่งประชันแข่งมีแต่แสงขึ้นนาขึ้นนาพ่อปานละฟ้าลงบน ลงบนพ่อปานละฟ้าลวงบน อันอันขึ้นมาพี่ในเด้อจังหน่อยเด้อบ่เห็นบ่เห็นตั้งหลายปีกันโลกคือเก่าเนาะอุ้ยคนนี้ยังจะมันรอบ่หลือบ่แล้ว ฮะ อีพ่อก้อนน่ะแล้ว อุ้ย เป็นเบาหวานสติคือไอ้มูท่วงคักแท้อย่าเสียหาเป็นเด้ออายเพิ่นอืม คันคันได้เป็นแล้วบื้อตะมูตะพวก อาเดินจังหน่อยมาแค่เอา คอยตื่นเต้น อืม มือที่แรกแหกที่มัน คอยมวนคอยยิ้มคอยกินคอยเล่น บุญบ้านเฮาดอกมือเนี่ยอืม คันว่าบ่มวนอีหลีกันโยนให้อาจารย์ใหญ่เพิ่นเด้อแม่เด้อ แม่นว่านอนายแม่นว่านอนายคันดึกมาแล้วเสียงเสียงห้องโหดึกมาแล้วเสียงเสียงห้องโหเพิ่นทั้งปีดทั้งโสบามาลำผู้นี้ผู้นี้สิดีแท้สำใดผู้อยู่ไกลตาส่องมองหาผู้อยู่ไกลตาส่องมองหาตากะแนมพ่อตาเบิ่งหานางนองว่าเด้อพี่เด้อพี่ว่าอยากลองมือส่วนมือส่วนละนวลในคิดใส่ ส่วนบ่ป่า ส่วนลองเบิ่งเด้อ อาเทียส่วนดีก็ผู้อยู่เฮือนแม่นบ่แม่ ว่าเด้อพี่ว่าอยากลองมือส่วนมือส่วนละนวลในคิดใส่ผู้ยกไหลบ่คือผู้ยกไหล ยกไหลตาสิ่งสองแนมเดียว ขอบคุณค่ะตากระแนมพ่อตาเบิ่งหานางนองว่าเด้อพี่เด้อพี่ว่าอยากลงมือส่วนมือส่วนละนวลในคิดใส่ผู้ยกไหลบ่คือผู้ยกไหล ยกไหลละตาสิ่งสองแนมเดียวเห็นแก่ละกอดกองล่องดงส้มใช่เช็ดซื่นใจพ่อได้เห็นละไม้นวลนิ่มบันตายิ้มทรงนิ่มเด้อพี่จิตพะวงไฟน้องไฟน้องละใจเต้นดังกองเห็นพี่น้องสมซื่นยินดีเห็นพี่น้องสมซื่นยินดีอย่าเป้าหนีเมื่อนอนนั่งฟังจนแจ้งบทแสดงกะโอ้ยนอนักหนา นักหนาปานกุลาหับเปิดมนเข้าไปเรื่อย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 จนแจ้งแค่ก่อนบทบาดฟ้อนฟังเบิ่งให้มันคัก บาดฟ้อนละเบิ่งเบิ่งให้มันคักก่อ ได้หนักเด้อละก่อนได้เบาได้เบาเกากลางว่างจอดอย่าเมื่อนอนเด้ออายไปได้ใจให้แน่นเด้อพี่หาแทงร่างน้องแย่น้องแย่ละคอยแก่ใส่เชียคำมาด่าเพิ่นหลักว่าแก้วเพีย เจ้าเพียต้องมีเขาค่อยปรุงคอยเด้อพี่คอยพายุสุรสสุรสอร่อยดีชนจำเป็นหมอลำหรือว่าเป็นหมอรองหมอลองมันต้องมีคนให้ คนให้กำลังใจจังมวนหอดบ่ได้สมวนบทตลกโยกเอ โยกเอผู้เฮตึงซอยกันซอยกันผู้เฮตึงซอยกัน มัน มาเป็นเกี่ยวเฟืดๆจังไหนบุเว้ย <laughs> เอาผู้ยุตะล่างขึ้นมาเกี่ยวในส่งทีดี แม่นแท้ป้าป๋าเสือแดงนี่ เถือกันคักแล้วมือนี่ แม่นบ่ป๋า <laughs> อาตรงนี้ มีหน่อยติดตามหน่อยจนใจผู้สิแบง อักเกี่ยวอ้อมมาโหลดหมอแค่ไหนอ้อมมาโหลด พูดน่ะไปอ้างคุณแม่ แม่ ห้ามเอาเด้อ ปีนไปเบิ้งคักแล้ว อ้าวอันนี้ อ้าวอันนี้อันหัวลมเจ้าลมเจ้าหนาวในในใบไม้พวงปินพวงปินละพวงปินพวงปินละพวงปินละที่ได้นอนนี่ก็นับมือละแห้งมือแห้งแข้งคอยคอยคนลมยิงลมหนีจังนั้นเป็นกำบ้ามีผัวนอเป็นนอนน้ำ